ในจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้ เค แน่นอนนะครับว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มากๆ มันเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าสงครามในสเกลระดับดวงดาวเลย ไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างเอเลี่ยน สงครามต่างเผ่าพันธุ์ เป็นการรบราฆ่าฟันเพื่อแย่งชิงดินแดน ซึ่งแนวนี้ผมอยากจะทุกคนมองในแง่มุมของฝั่งจักรวรรดิมนุษย์นะครับหรือว่า Imperium of Man จักรวรรดิมนุษย์ใน Warhammer โฟร์ตี้ เค เนี่ยก็ถือเกรียงไกรอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีล้มลุกคลุกคลาน มียุคมืดบ้าง ยุครุ่งเรืองบ้าง มันก็ทำให้มีการแย่งชิงดวงดาวบางดวง ให้ตกมาอยู่ใต้อาณานิคม ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเพราะความต้องการทางด้านทรัพยากร หรือว่าความที่ไม่อยากศัตรูได้ยึดครองดาวดวงนั้นไป โดยศัตรูที่ว่ามันก็จะมีอยู่หลายฝักหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพวกเอเลี่ยน พวกซีนอส ที่คอยมารุกรานดาวต่างๆ ไม่ว่าจะเพื่อทำลายและสูบทรัพยากร หรือว่าขยายเผ่าพันธุ์ ลามไปจนถึงการลุกรานของพวก Chaos ปีศาจจากมิติมืด ที่มาเพื่อฆ่าล้างและทำลาย รวมไปถึงปลูกฝังความคิด ให้มีการนับถือเทพแห่งความโกลาหล ถ้าเป็นในสเกลปกติเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงดินแดน แย่งชิงดวงดาวมาปกครอง แต่ด้วยความที่setting ของจักรวาลนี้เนี่ยมันมีเรื่องของทรัพยากรที่มีจำกัด และก็ความผันผวนที่เกิดขึ้นได้เสมอในสนามรบ รวมไปถึงจุดคุ้มทุนในการทำศึกเพื่อยึดครองดาวดวงต่างๆ ด้วยเหตุนี้แหละครับมันจึงทำให้มีกรณีพิเศษเกิดขึ้นมา ในกรณีที่ดาวบางดวงไม่สามารถบุกไปยึดได้ง่าย ๆ หรือว่าบุกไปก็ไม่คุ้มเสีย รวมไปถึงปล่อยไว้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีผลดีต่อศัตรู ด้วยเหตุนี้แหละครับมันจึงมีทางเลือกพิเศษขึ้นมานั่นก็คือการทำ Exterminatus การทำ Exterminatus เนี่ยก็คือการล้างดาวไปเลยนะครับ คือทำลายให้มันไม่สามารถอยู่อาศัยหรือว่าไม่ให้ใครมาสูบทรัพยากรได้ ถ้าเราไม่ได้ฝ่ายอื่นก็ต้องไม่ได้ และในวันนี้เราจะมาพูดถึง Exterminatus คำสั่งยิงปูพรมถล่มดวงดาว ว่ามันมีขั้นตอนอย่างไร ต้องมีเหตุผลอันใดถึงจะใช้ Exterminatus ได้ และการ Exterminatus เนี่ยมันมีกี่รูปแบบ และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากสนับสนุนช่องเรา คุณก็สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพื่อรับยศที่ท่านต้องการ และนำไปประดับใน Discord ของช่องเรา และนอกจากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปวิดีโอของเราก่อนใคร รวมไปถึงรู้ความเคลื่อนไหวของช่องเราแบบ Exclusive หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถมากดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์ในช่องเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วหรือทำอยู่ กระผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริง และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย ข้อมูลเบื้องต้นของ Exterminatus Exterminatus มันจะเป็นชื่อเรียกของปฏิบัติการยิงถล่มดวงดาวจากนอกชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นมาตรการสูงสุดของจักรวรรดิแห่งมนุษยชาติ และผมก็เชื่อนะครับว่าบางคนต้องเคยได้ยินคำนี้มาก่อน แบบเฮ้ยเดี๋ยวสั่ง Exterminatus แม่งเลย และก็ต่างเข้าใจว่าคำสั่งนี้มีเพื่อทำลายอย่างเดียว ซึ่งมันก็มันก็ใช่แหละแต่ว่าการทำลายนั้นเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการ Exterminatus แบบพื้นๆ คือการไล่ยิงปูพรมถล่มผิวดาว หรือว่าทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลูกใหญ่ๆ รวมไปถึงปล่อยระเบิดไวรัสก็มี แต่ที่หนักที่สุดมันก็จะเป็นการปล่อยขีปนาวุธเข้าสู่แกนดาวทำให้ดาวดวงนั้นระเบิดเป็นจุณ แต่ถ้าพูดถึงแว่นที่ใส่แล้วเท่ระเบิด ก็คงต้องเป็นแว่น Opthus ตอนนี้ Opthus ได้ go inter ไป collab กับอนิเมะชื่อดังจากญี่ปุ่นอย่าง Spy Family และเปิดตัวแว่นใหม่ล่าสุดอย่างแว่นวาคูวาคุ และขอบอกเลยนะครับว่าแว่นวาคูวาคูตัวนี้ใส่แล้วแก้มชมพูน่ารักแบบสุดๆ detail แว่นเนี่ยก็ถอดแบบมาจากน้องอาเนียแบบเป๊ะๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นที่มีกิ๊บผมของน้องอาเนียด้วย หรือว่าจะเป็นขาแว่นที่มีสีเดียวกันกับชุดของน้องอาเนียเลย และถึงแม้จะเน้นไปที่ความน่ารักแบบนี้ แต่ด้านความแข็งแรง Opthus ก็ยังไม่ทิ้งลาย ตัวแว่นเนี่ยสามารถบิดได้งอได้แบบสบายใจเฉิบไม่ต้องกลัวหักเลย และใครที่เห็นและสนใจในแว่นที่สุดจะน่ารักนี้ ก็สามารถตามไป pre-order กันได้เลยนะครับ เขาว่าเปิด pre ไปรอบสุดท้ายแล้วนะ ยังไงก็รีบไปจับจองกันได้เลย นอกจากนั้นก็ยังมีแว่น Hover สองจุดศูนย์ กับวัสดุที่ทำมาจากนิกเกิลไทเทเนียมหรือ Nitinol ที่ก็มีความยืดหยุ่นสูง เวลาบิดหรืองอไปก็จะคืนสภาพดั้งเดิมของมันได้ ในส่วนของดีไซน์ก็เหมาะกับการใช้งานในทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะใส่อยู่หน้าคอม หรือใส่ตอนออกไปข้างนอก ใครที่สนใจแว่นเหล่านี้เนี่ยก็ลองทักหาเพจ Opthus ได้เลยอ้อแล้วก็อย่าลืมใช้ Code RZV รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการ Exterminatus มันมีหลายรูปแบบ แต่ว่าผลที่ต้องการขั้นต่ำของคำสั่งนี้ก็คือ การทำลายสิ่งมีชีวิต หรือว่าระบบนิเวศทั้งหมดบนผืนดาว เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ใครก็ตาม สามารถมาอยู่อาศัย หรือว่าสูบทรัพยากรไปจากดาวดวงนี้ได้ โดยรวมคำสั่งนี้มันก็เปรียบเสมือนกับปุ่มรีเซ็ตของจักรวรรดินะครับ เป็นปุ่ม delete ก็ได้ไกลๆ แต่ส่วนมากจะใช้เป็นการรีเซ็ตมากกว่าแบบเวลาทำอะไรผิด แก้ไขอะไรไม่ได้ ก็รีเซ็ตเริ่มใหม่ไปว่ากันดาวอื่น และนั่นก็เป็นคำสั่ง Exterminatus นะครับ เป็นการโจมตีแบบสเกลใหญ่บิ๊กเบิ้มจนดาวดวงหนึ่งสามารถมอดไหม้ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Warhammer โฟร์ตี้เค ในสเกลที่เล็กระดับภาคพื้นดิน เราอาจจะมีการคุ้นชินกับคำสั่ง Orbital มากกว่า คำสั่ง Orbital มันจะเป็นคำสั่งที่เล็กลงมาจาก Exterminatus แต่คอนเซปต์มันก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นการยิงขีปนาวุธหรือว่าการยิงถล่มมาจากนอกชั้นบรรยากาศ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกสั่งยิงลงมาเพื่อกวาดล้างทั้งดวงดาว เพียงแต่ว่ามันจะเป็นการยิงเฉพาะจุดเพื่อทำลายเมือง ป้อมปราการ หรือว่ากองกำลังของศัตรู โดยคำสั่ง Orbital มันจะมีการแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ อย่างแรกนะครับ Orbital Bombardment คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งยิงเป็นชุดใน area หรือว่าพื้นที่ที่ต้องการ โดยที่ความเสียหายของมันก็จะเป็นวงกว้าง เนื่องจากการโจมตีที่ต่อเนื่อง และก็รองลงมานะครับจะเป็นคำสั่ง Orbital Strike คำสั่งนี้ก็จะเป็นการยิงมาแค่เม็ดเดียวนะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ object เล็กๆ โดยที่ความเสียหายของมันก็จะเกิดเป็นวงแคบ และนี่แหละครับคือหมวดหมู่ของคำสั่ง Orbital โดยที่มันจะเป็นคำสั่งที่ต้องการความรับผิดชอบน้อยกว่าการสั่ง Exterminatus ทำให้ยศของผู้ที่จะใช้คำสั่งนี้ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องสูงมาก และต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสถานการณ์และเหตุผลในการใช้คำสั่ง Exterminatus ในสถานการณ์ที่มีการนิยมใช้ Exterminatus เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายรูปแบบ ส่วนใหญ่ก็มันจะทำเพื่อให้ศัตรูเนี่ยเสียผลประโยชน์ซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการทำลายดาวดวงนั้นๆ เพื่อตัดเสบียง หรือว่าตัดฐานผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ของศัตรู หรือว่าใช้ bomb ดาวศัตรูที่ไม่ยอมจำนน แต่ถ้าเราบุกไปเองก็ไม่คุ้มเสีย ซึ่งในเคสดังกล่าวเนี่ยมันก็จะเป็นกรณีที่จักรวรรดิเจอกับพวกศัตรูที่พอจะคุยได้ มีความเป็นมนุษย์มนาอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็จะมีกรณีพิเศษนะครับที่พวกนี้เนี่ยคุยไม่ได้ หรือว่าปล่อยไว้ก็เหมือนกับไวรัส อย่างแรกก็จะเป็นพวกเอเลี่ยน พวกซีนอส ไม่ว่าจะเป็นพวก ork ที่ต่อให้สังหารไปมากเท่าใด มันก็สามารถปล่อยสปอร์ได้เหมือนเห็ดเพื่อขยายพันธุ์ได้แบบรวดเร็ว หรือว่าจะเป็น tyranid เอเลี่ยนที่จะคอยสูบทรัพยากรจากดาวดวงนั้นๆ มาเพื่อขยายกองกำลังให้กับตนเอง ในปริมาณที่ไม่สามารถคาดเดาได้ และนอกจากนั้นก็จะมีพวก Chaos นะครับ พวกปีศาจจากมิติมืดมิติวาร์ปที่มันจะคอยมาเพื่อปักหลัก และกระจายลัทธิ Chaos ซึ่งเป็นลัทธิตรงข้ามกับจักรวรรดิ Imperium of Man อย่างสิ้นเชิง และถ้าเกิดมีผู้คนลัทธิมืดนั้นอยู่จำนวนมาก มันก็ยากที่จะจัดการ และกรณีสุดท้ายก็จะเป็นกรณีที่ดาวดวงนั้นๆ มีการติดเชื้อกลายพันธุ์ จนไม่สามารถหาทางรักษาได้ และจากเหตุผลดังกล่าวนะครับ มันก็ล้วนถูกขบคิดมาแล้วเรียบร้อยว่า การลงทุนในการยึดครองเนี่ย มันใช้ต้นทุนที่สูงจนเกินไป แต่ถ้าดาวดวงไหนมีทรัพยากรที่ทรงคุณค่า มีน้ำมันมีเหล็กมากเนี่ย มันก็น่าลอง และคำสั่ง Exterminatus มันก็จะถูกปัดตกไป แต่ถ้าเกิดการบุกยึดไม่คุ้มเสียแล้วแล้วก็สู้ทำลายมันทิ้งไปเลยเสียดีกว่า ดีกว่าให้ศัตรูเนี่ยมาสูบแล้วผลประโยชน์จากดาวดวงนั้นๆ และก็ทรัพยากรที่ได้เนี่ยมาคอยซันหน้าเราในภายหลัง อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับคำสั่ง Exterminatus เนี่ยนอกจากการกำจัดภัยร้ายต่างๆแล้ว มันก็ยังสามารถใช้ในการปิดปากพยาน หรือว่าซ่อนความผิดได้ด้วยนะ ผู้ที่มีอำนาจเพียงพอในการสั่ง Exterminatus โดยที่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นหัวหัวแล้วนะครับ สามารถสั่งระเบิดดาวได้เนี่ย ถ้าใจคิดง่ายๆเลยก็จะเป็นยศระดับสูงของกองกำลังหน่วยนั้นๆนะครับ ถ้าเป็น Space Marine ก็จะเป็นพวก Chapter Master ถ้าเกิดเป็น Imperial Guard ก็จะเป็นพวกตำแหน่ง Lord Commander พวก Imperial Navy ก็จะเป็น Lord High Admiral และอีกกรณีพิเศษก็จะเป็นสมาชิกของหน่วย Inquisition ที่ส่วนมากก็คงจะใช้เพื่อปิดปากนั่นแหละ และถึงแม้ด้วยตำแหน่งและอำนาจของพวกเขาจะสามารถสั่งระเบิดดาวได้ทั้งดวง แต่ผู้ใช้ก็ต้องมีดุลพินิจระดับหนึ่งนะครับที่พอจะขบคิดและก็คำนวณความเสียหายที่จะเกิดขึ้นว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า และไม่ใช่ว่าไปเที่ยวชี้ดาวนู้นดาวนี้แล้วก็สั่งระเบิดเละเทะนะครับอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำให้ผมก็เชื่อนะครับว่าหลังจากสั่ง Exterminatus ไปแล้ว มันน่าจะมีการสอบสวนในภายหลัง ว่ากระทำไปด้วยเหตุผลใด แล้วก็ต่อไปนะครับเนื้อหาส่วนสำคัญของคลิปนี้เลยก็คือ การดำเนินการใช้ Exterminatus โดยที่ผมจะบอกตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย อย่างแรกเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการประเมินสถานการณ์ เมื่อดาวดวงใดก็ตามเกิดภัยคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นจากพวก Chaos พวก tyranid ในขณะนั้นผู้ที่มีอำนาจเพียงพอเนี่ยก็ต้องคำนวณแล้วนะครับว่าดาวดวงนั้นๆมีคุณค่าต่อการกอบกู้หรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับถ้าเกิดการกอบกู้ครั้งแรกๆไม่สำเร็จผล อาจจะมีการทดสอบส่งกองกำลังไปย่อมๆก่อน และลอง test ดูนะครับจนกระทั่งก็ได้ข้อมูลมาว่ามันสมควรต่อการ Exterminatus แล้วเมื่อเราได้ตัดสินแล้วว่า ดาวดวงนั้นสมควรในการถูก Exterminatus มันก็จะถูกส่งต่อไปในขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการอนุมัติคำสั่ง โดยที่การอนุมัติมันก็ต้องมาจากบุคคลที่มีตำแหน่งสูง เพียงพอที่จะสั่ง Exterminatus ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก Inquisition Chapter Master Lord Commander หรือว่า Lord High Admiral และเมื่อคำสั่งนั้นถูก approve จากผู้ที่มีอำนาจแล้ว มันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ สาม นั่นก็คือ การจัดเตรียมยุทโธปกรณ์ ในขั้นตอนนี้กองยาน Imperial Navy ที่อยู่เหนือชั้นบรรยากาศของดาวดวงนั้นๆเนี่ยก็จะทำการเตรียมอาวุธที่ผู้บังคับบัญชาต้องการในการ Exterminatus ใส่ดาวดวงนั้น และเมื่อเตรียมอาวุธเสร็จสรรพแล้ว ก็มาสู่ขั้นตอนที่ สี่ คือการจัดขบวนยาน วางแนวหรือว่าจัดตำแหน่งยานรบต่างๆ ให้อยู่ในบริเวณที่เหมาะสม โดยที่มันก็จะมีการคำนวณมาแล้วนะครับจากตำแหน่งของยานหรือว่าเส้นทางในการบิน ระหว่างโจมตีผิวดาว รวมไปถึงพิกัดในการยิงด้วย ว่ามันจะมีประสิทธิภาพเพียงพอในการถล่มดาวดวงนั้นให้ราบเป็นหน้ากลองหรือไม่ และเมื่อการวางตำแหน่งกองยานหรือว่าการวางแผนทุกอย่างในเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำไปสู่การเริ่มโจมตีดาวเป้าหมาย ในขณะนั้นเหล่ากองยาน Imperial Navy ที่เตรียมอาวุธไว้เสร็จสรรพแล้วนะครับก็จะเริ่มระดมยิงอาวุธหรือว่าปล่อยขีปนาวุธลงสู่เป้าหมาย และผลของการโจมตีเหล่านั้นมันก็จะนำไปสู่ชั้นบรรยากาศที่ลุกไหม้แผ่นดินที่แตกแยกออก และสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็จะถูกทำลายจนหมดรวมไปถึงดาวดวงนั้นถูกทำลายไปเลยก็มี และเมื่อการระดมยิงด้วยคำสั่ง Exterminatus ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว มันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนการตรวจสอบ หลังจากโจมตีเสร็จสิ้น เมื่อกองยาน Imperial Navy โจมตีเสร็จเนี่ยก็ต้องเช็คนะครับว่าเป้าหมายถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วหรือไม่ จากการสำรวจแบบระยะไกล เพื่อให้แน่ใจว่าดาวดวงนั้นจะเป็นดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลือเลย และก็ได้กลายมาเป็น Dead World หรือว่าดาวที่ตายแล้วในที่สุด และนั่นเลยครับก็จะเป็นระดับขั้นตอน หรือว่าพิธีการในการใช้ Exterminatus ซึ่งผมก็ได้เปรยๆไปนะครับสำหรับหัวข้ออาวุธและยุทโธปกรณ์ ว่ามันมีระเบิดที่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้ มาเดี๋ยวเรามาขยายความกัน อย่างแรกนะครับก็จะเป็นไวรัส bomb อาวุธประเภทนี้ก็จะเป็นระเบิดไวรัสนะครับที่คุณสมบัติของมันก็จะสามารถทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนดาวได้เลย Atmospheric Incinerator การโจมตีประเภทนี้ก็จะเรียบง่ายนะครับก็เป็นการปล่อยระเบิดที่มันจะเผาไหม้ชั้นบรรยากาศทำให้ดาวดวงนั้นๆเนี่ยไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ และถ้าแตกแขนงออกมาก็จะเป็น Moderis Atmospheric Missile ผลของขีปนาวุธนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันในการเผาไหม้นะครับแต่ว่าลูกนี้มันจะไม่ได้เน้นที่ชั้นบรรยากาศ แต่มันจะปล่อยสารเคมี ที่จะเผาไหม้ทุกสิ่งอย่างที่มีคาร์บอน จนพื้นผิวของดาวเคราะห์นั้นถูกทำลาย Atomic Weapon หรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ อาวุธนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับที่เป็นอาวุธนิวเคลียร์ที่มีพลังทำลายล้างสูง มีประสิทธิภาพในการสร้างความเสียหายกับพื้นที่ขนาดใหญ่ และแถมยังทิ้งกัมมันตรังสีไว้ในบริเวณที่มันระเบิดด้วย ซึ่งที่กล่าวมาก็จะเป็นการเล่นบริเวณผิวดาวนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นของจริงแล้วนะครับก็จะเป็น Cyclonic Torpedoes ขีปนาวุธประเภทนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการเจาะเปลือกดาว และเข้าไปยังแกนกลางของดาวเคราะห์ ถ้าเกิดตอร์ปิโดเข้าไปตื้นๆเนี่ยมันก็จะทำลายผิวดาวเป็นวงกว้าง แต่ถ้าเกิดเข้าไปแบบลึกจะจัดลึกจนถึงแกนดาว ผลของมันจะทำให้ดาวดวงนั้นระเบิดเป็นจุณ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับขีปนาวุธ บางทีมันก็จะมีการระดมยิงแบบ Orbital Bombardment แช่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 แล้วก็ไล่ไปทั้งดาวนะครับอย่างนั้นก็ Exterminatus ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใจว้าวจริงๆเนี่ยมันก็ต้อง one shot one kill ใช่ไหมครับแบบนั้นคือโคตรโหด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประเภทที่กล่าวมาในข้างต้น จากที่ฟังๆมาเนี่ยทุกคนก็น่าจะพอคิดกันได้แล้วนะครับว่าจักรวรรดินั้นมีแสนยานุภาพในการทำลายล้างดวงดาวแบบโหดเหี้ยมขนาดไหน แต่ว่ามันก็ไม่สามารถใช้ได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับในการใช้ Exterminatus มันเป็นเหตุการณ์ที่หายากมากๆ ส่วนใหญ่ก็ตามเนื้อเรื่องนะครับมีการสู้ยืดเยื้อกันเป็นร้อยเป็นพันปี เพราะว่าพวกนี้เขามีความแคร์ในทรัพยากรมากๆ ซึ่งมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ใหม่แล้ว นอกจากไปหามาเพียงเท่านั้น และการสั่งระเบิดดาวทิ้งเนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยจะมีความน่าภาคภูมิใจสักเท่าไหร่ ส่วนมากคนที่สั่งก็จะมีความผิดหวังในตนเอง และก็เป็นการยอมรับความล้มเหลว ว่าตนนั้นไม่สามารถปกป้อง หรือยึดดาวดวงนั้นกลับมาได้ ยังไงเราก็ต้องเข้าใจนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสเกลระดับจักรวาล คือถ้ามองในรูปแบบของมนุษย์ธรรมดา แค่ใช้บนดาวยังไม่หมดเลย แต่ว่าพวกนี้สเกลมันใหญ่และก็เละเทะแถมทั่วถึงอีกด้วย สู้กันทีก็ยืดเยื้อเป็นพันเป็นหมื่นปี และด้วยขนาดของ map และก็ผู้เล่นในจักรวาลนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราสามารถย่อสเกลนั้น เป็นประเทศหนึ่งประเทศที่ถูกล้อมไปด้วยซอมบี้ก็ได้ มันจึงต้องรักษาทรัพยากรเอาไว้ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราจะยืนหยัดต่อสู้กับผู้มันไปได้อีกกี่ปี และก็จากข้อมูลเท่าที่ผมรู้นะครับ มันก็มีดาวทั้งหมดมากกว่า หกสิบ ดวง ได้ถูกสั่ง Exterminatus ไปแล้วเรียบร้อย ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไป search ดูกันนะครับ หนึ่งในนั้นอาจจะมีดาวบ้านเกิดของ primarch บางคนก็ได้สำหรับใครที่รู้เนี่ยก็เมนต์มาได้เลยนะ ถ้าตอบถูกเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์หัวใจตอบกลับไว้ให้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของ Exterminatus คำสั่งยิงปูพรมถล่มดวงดาว หวังว่าทุกคนจะ get กันแล้วนะครับ จริงๆมันก็มันก็ get กันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง detail หรือว่ารายละเอียดต่างๆนะครับ ยังไงถ้าเกิดจุดใดผมให้ข้อมูลผิดเพี้ยนไป หรือว่าอยากเสริมกันมาเนี่ย ก็ได้เต็มที่เลยนะครับ รออ่านอยู่ และที่สำคัญเลยนะครับขาดไม่ได้ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ ก็ให้เก็บมันเอาไว้ สามารถแสดงออกมาผ่านการกดไลค์ กด sub กดคอมเมนต์ กดแชร์นะครับ กดอะไรก็ได้ ที่ทำให้ผมรู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ และผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกเรื่อยๆเลย และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครกันเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรา โดยที่ผมก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ Adios.